สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะลินจะพามาเที่ยว Dunham Massey นะคะ ก็จะเป็น National Trust นะคะ เป็นสวนออกเชิงอนุรักษ์ประมาณนี้นะคะ ที่นี่เขาก็จะมีแบบสวนแบบกว้างๆมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีคาเฟ่แยกต่างหากนะคะ พาน้องหมามาเดินเล่นได้ มันจะมีโซนที่แบบว่าปล่อยให้น้องหมาวิ่งโดยที่ไม่ต้องใช้เชือกจูงได้นะคะ ก็ ห้ามเตะบอลอะไรอย่างงี้นะคะ ห้ามให้อาหารน้องกวางนะคะ ห้ามจับน้องกวางอะไรอย่างงี้นะคะ ที่นี่จะมีไฮไลท์ของสวนนี้จะอยู่ที่น้องกวางนะคะ ก็จะเป็นแบบว่ามีหงส์มีเป็ดอะไรอย่างงี้นะคะ เป็นสวนธรรมชาติแบบใหญ่ๆกว้างๆ เดินแบบว่าเดินจนเมื่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะคะ เป็นหอนาฬิกาคือแบบว่าอลังการมากๆนะคะ ที่นี่คือแบบแต่ละส่วนคืออลังการมากๆสมัยก่อนๆเนาะเขาแบบว่าก่อสร้างได้แบบว่าอลังการสุดๆนะคะลินดาชอบมากๆเลยนะคะ ที่นี่นะคะคือแบบว่า บรรยากาศดีมากๆนะคะ ทุกครั้งที่อากาศดีๆนะคะ คนที่อังกฤษนะคะ จะชอบออกมาเดินเล่น มาเดินรับแดด เดินออกกำลังกายอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่านานๆทีอากาศจะดีเนาะลินก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ มาเดินเล่นจิบกาแฟอะไรประมาณนี้นะคะ คือดีต่อใจมากๆเลยนะคะ ของลินก็เดินเดินจับลูกวนไปนะคะ เพราะว่าวิลเลียมนะคะชอบวิ่งนะคะ วิ่งเร็วๆแล้วก็ล้มนะคะ ก็ไม่อยากให้ล้มตรงคอนกรีตนะคะ ก็เดี๋ยวเจ็บตัวอะไรเงี้ย ก็พยายามแบบเดินใกล้ๆเอา ยังไม่กล้าปล่อยมากนะคะ ปล่อยตรงแบบโซนลานหญ้าอะไรเงี้ยวิ่งได้อะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวลินจะเก็บบรรยากาศสวยๆธรรมชาติมาฝากทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวไปดูน้องกวางพร้อมๆกันนะคะ
ทุกคนพามาดูน้องกวางนะคะ เดี๋ยวให้ดูน้องกวางนะคะ Yeah, be quiet. It's a reindeer.
นี่เป็นกล้องมือถือ
พวกเรามาดูเป็ดนะคะ มีน้องหงส์ด้วย What is this? It's dog.
Oh.
Yes, no. Nice view. นี่นะคะ บรรยากาศช่วงเย็นๆ ช่วงบ่ายๆประมาณนี้เลยนะคะ สวยมาก Where is green, William? Where is green?
White.
<laughs>